ธรรมะสวัสดีมายังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทางช่องของเรา สัญญาว่าจะนำธรรมะดีๆมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอกุศลกรรมบถ10 ประการครับท่านผู้ชมครับ อกุศลกรรมบถก็คือทางแห่งความชั่วร้าย นะครับหรือทางแห่งบาป10 ประการครับท่านได้แบ่งออกเป็น3 ส่วนนะครับก็คือส่วนกายกรรม มีการทำกรรม ชั่วด้วยกาย นะครับมีอะไรบ้างเขาบอกว่า ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตนะครับให้ตกล่วงไป นี่ก็คือถือว่าเป็นปาณาติบาตข้อแรกนะครับในกายกรรม ข้อที่2อทินนาทานคือถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งการลักการขโมยการ โกง นะครับประการที่3ก็คือกาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม นะครับกามนี่กินความหมายกว้างมากนะครับก็คือสิ่งที่มีความใคร่ความปรารถนา นะไม่จำเป็นต้องเป็นกามอารมณ์อย่างเดียวนะครับใคร่ในวัตถุเรียกว่าวัตถุกาม ใคร่ใน เรื่องอื่นๆนะครับที่มีความใคร่อยากได้อยากทำเนี่ยถือว่าเป็นกามทั้งสิ้น สามอย่างนี้นะครับก็คือ การกระทำความชั่วทางกาย ใครได้ทำถือว่าสำเร็จรูปไปแล้วนะครับ แล้วก็ วจีกรรม คือการทำความชั่วด้วยวาจาหรือด้วยปากด้วยคำพูดสี่อย่างนะครับ นับเรียงจาก ข้อ1ข้อ2ข้อ3จากกายกรรมนะครับ วจีกรรมข้อแรกจัดเป็นข้อ4นะครับก็คือมุสาวาทพูดเท็จนะครับพูดเท็จ นะครับตดคนอื่น เหม็นเบื่อเราเหลือทนตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไรเนี่ยครับ มุสาวาทก็คือพูดปดครับก็คือโกหกหลอกลวง นะมุ่งเจตนาที่จะให้คนอื่น เชื่อในสิ่งที่ตนเองคิดว่า สิ่งนั้นมันถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าพูดเพื่อให้เขาเข้าใจผิดคิดว่า มันไม่ถูกต้องอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ ข้อที่5ก็คือปิสุณวาจา พูดส่อเสียดครับ พูดส่อเสียดนี่ก็คือพูดให้เขาแตกความสามัคคีกัน พูดยุยงส่งเสริมให้เขาทะเลาะเบาะแว้งกันเขาดีกันอยู่แล้ว พูดให้ฝ่าย ให้คนแตกคอกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับพูดให้เขาแตกคอกัน อันนี้ก็เป็นปิสุณวาจาก็คือพูด ที่เป็นทางแห่งบาปทางปาก ข้อที่6ครับผรุสวาจาพูดคำหยาบ พูดคำหยาบ คำหยาบก็คือคำที่ ไม่ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับมีคำด่าคำว่ากล่าว ต่างๆประการที่7ก็คือสัมผัปปราปะก็คือพูดเพ้อเจ้อ นะครับเพ้อเจ้อนี่ก็คือพูดไปเรื่อยครับหาสาระอะไรไม่ได้ พูดให้มันจบๆไปอันนี้เสียเวลาอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แต่อย่างใด นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่พูดยิ่งทำให้เกิดความเสียหาย เพราะอะไรครับเพราะว่าคำพูดเพ้อเจ้อเหล่านั้นมันจะไป ก่อให้เกิด <coughs> ผลกระทบทางจิตใจของผู้คน นะครับทั้งผู้ที่เห็นด้วยและผู้ที่ไม่เห็นด้วยนะครับมันก็จะนำไปสู่การก่อให้เกิด ความวุ่นวายในสังคมได้ สี่อย่างนี้จัดเป็นเรื่องของวจีทุจริตนะครับก็คือความชั่วร้ายทางวาจา ต่อไปก็คือ มโนกรรมการทำความชั่วด้วยใจนะครับมี3ประการ นะครับ3ประการนั้นนะครับ นับเป็นข้อที่8เพิ่มมาจากวจีทุจริตนะครับก็คือ อภิชฌา โลภอยากได้ของเขา นะครับนี่ก็คือความโลภอยากได้ของของคนอื่นที่เขา ไม่ได้ให้ นะครับโลภทรัพย์สินเงินทอง โลภอยากได้ทรัพยากรของชาติโลภอยากได้ อะไรอะไรที่มันเป็นของชาติบ้านเมืองอะไรพวกนั้นที่ได้มาไม่ถูกต้อง นะครับประการที่9พยาบาทปองร้ายคนอื่น นะครับพอคนอื่นเข้ามาชี้มาแนะหรือว่าตักเตือนบอกกล่าวรับไม่ได้ก็จะมีความอาฆาตมาตร้าย นี่ก็คือพยาบาทครับปองร้ายคนอื่นเขา ซึ่งก็ เป็นมโนทุจริตครับ ประการที่10ก็คือมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากคลองธรรม นะครับทำดี ไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีจริง นะครับ แล้วก็คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีจริง ไม่เกรงไม่กลัว ต่อผลบาปผลกรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละครับก็คือ เป็นกรรม 10 อย่าง เรียกว่าอกุศลกรรมบถ10 ประการ เป็นทางแห่งบาป เป็นอกุศล นะครับ ตกนรกแน่นอนถ้าบุคคลคนใดดำเนินการตามนี้อย่างใดอย่างหนึ่งข้อใดข้อหนึ่งนะครับ มีที่มาที่ไปก็คือมาจากทีฆนิกายมหาวรรค เล่มที่ 10 ข้อที่ 365 และก็มาจากพระไตรปิฎกเล่ม ทีฆนิกาย ปาฏิกวรรคนะครับ เล่มที่ 11 ข้อที่ 284 และมัชฌิมนิกายมูลปนาถนะครับ ข้อที่ 12 เล่มที่ 12 ข้อที่ 521 ครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปของหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ เราก็อยากจะให้ทุกคนไม่ต้องตกนรกหมกไหมไม่อยากจะให้เสียเวลากับการ คิดไม่ดีทำไม่ดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ก็ขอให้เราคิดแต่สิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดี กุศลกรรมบทก็มีนะครับ ก็คือตรงกันข้ามกับหลักธรรมเหล่านี้ นั้นทางช่องของเราก็ขอมอบเป็นธรรมบรรณาการให้กับทุกท่าน นะครับ ขอให้ท่านทุกท่านมีกุศลกรรมบทมากๆนะครับ โดยเฉพาะ การบำเพ็ญทานศีลภาวนามากๆนะครับ ชีวิตของเราอยู่ จะได้จากโลกนี้ไปอย่างมีความสุข ไม่ทิ้งความ เป็นอกุศลหรือบาปกรรมไว้ให้ลูกให้หลานของเราต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมในช่องของเรา นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้ท่านได้ชมไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมในคลิปของเรานะครับ พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ